สงกรานต์คันยากงานก็บ่ต้องเมือบ้านก็ได้เด้อ
ฮัลโหลแม่
เป็นจั่งใดลูกหลา กินข้าวแล้วบ
หัว่ แต่เลิกงานจ้ะแม่ อีแม่เด เฮ็ดหยังอยู่ กินข้าวแล้วติ
โอ้ย
อีพ่อล่ะไปไส
หัวแต่กินแล้วว่างหั้นนี่ลูกเอ้ย อืม พ่อมึงลงทุ่งไปไต่จีซอนอยู่พู้นน่ะ
โอ้ย คือมาอยากกินแท้เดะ จีซอนนี่แหม หยังล่ะแม่กินข้าวแลงอะแม่
อืม ก็กินกับป่นปลานี่ล่ะ ป่นปลานี่ล่ะสองคาบแล้วถ้วยนี่ ป่นปลาถ้วยนี้สองคาบแล้ว <coughs>
แม่
เป็นหยังน้อ คือเสียงเศร้าเศร้าเมื่อยเมื่อยแท้ลูกเอ้ย
บ่เป็นหยังจ้ะแม่ลูกสบายดีจ้า
อ้อ สำบายดีก็ดีแล้วลูกเอ้ย อั่น สงกรานต์นี่ คันมันยากก็บ่ต้องกลับก็ได้เด้อบ้านน่ะลูกเอ้ย
ก็ว่าสิกลับอยู่เดะล่ะแม่ คิดฮอด
บ่ต้องกลับดอก อืม ก็หัวแต่เมือมาหว่างใด หว่างปีใหม่บ่แม่นบ่ สิกลับหยังไวแท้
ก็คิดฮอดอีพ่ออีแม่
อ้าว ก็คิดฮอดก็นี่แหละ วิดีโอคอลคุยกันก็ได้ตั่วเนี่ย มันก็คือกันนั่นล่ะลูก
ก็อยากกอดนำอะเนาะ
โอ๊ย บ่ต้องกลับดอกลูกเอ้ย มันเปลืองเงินเปลืองคำ สิกลับมาหยังเดี๋ยวนี้
บ่เป็นหยังดอกแม่ ค่ารถมันบ่จักกี่บาทดอก นั่งรถไฟกลับมันบ่แพง
โอ๊ย ก็แม่นอยู่ว่ามันบ่เปลืองดอกค่ารถนั่นนะ แต่มันเปลืองค่าเหล้ามึงนี่ล่ะ หว่างสง หว่างปีใหม่นั่นน่ะ มึงกลับมาน่ะ กูยังใช้หนี้ค่าเหล้าเขามันเบิดอยู่เนี่ย อืม เทิงเรือนแม่ใหญ่ศรี เรือนแม่ใหญ่เชอรี่ เรือนแม่ใหญ่บัตร มึงเซ็นพ่อเซ็นแม่อิหยังคักแท้ คือไปเซ็นไว้กะด้อกะเดี้ยแท้เดี๋ยวนี้ หา
เอ้า อีแม่ ก็ผู้บ่าวมันไปสั่งไปเซ็นรออะเนาะแม่เนาะ อย่าลืมไปจ่ายบ้านแม่ใหญ่สอนอีกหลังหนึ่งเด้อยังบ้านแม่ใหญ่สอนอ่ยู่
ปาดทิโธ มีเรือนแม่ใหญ่สอนพร้อม
แม่หวัดดีจ้า
ป๊าด มึงนี่คักแท้น้อเนาะ อีคำผานเอ้ย บ่ต้องเมือมาเด้อ มึงเมือมากูบ่อยู่บ้านแท้แท้กูสิหนีมึง ไป เซา